เอาแมมได้ไหมคนละขวด แม่ไม่ใช่
ไปแล้วไปแล้ว เราก็จะเห็นเจ้าหนูในลักษณะนี้นะครับ วิ่ง เยอะแยะไปหมดเลย ก็ จะเป็นอาหารหลักของงูแมวเซา นะครับ เพราะว่างูแมวเซาเนี่ยชอบกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กนะครับ อย่างเจ้าพวก หนูพวกนี้เป็นต้น
นี่นะครับอยู่ในกอนี่แหละเมื่อกี้เห็นเนี่ย เห็นมันเข้าไปเนี่ยกำลังตามรอยมันอยู่เนี่ยรอยมัน
เหรอ
ครับตามไปตามมาได้ยินเสียงเอา อยู่ตรงนี้นี่หว่า
มันเร็วมากเลยพวกนี้
มันไปยังไม่ไปมันขึ้นในกอนี่แหละถ้ามีรูมันน่าจะเข้า
ดัก
นี่ เราจอบ เอาเสียมาด้วยนี่
เดี๋ยวเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้เรียบร้อยก่อน
นี่ผมตามรอยสองคนเนี่ยตามไปตามมาล็อกแรกล็อกมันอยู่แถวนี้แหละ หมอปัญญาเลยตามรอยแกะรอยมา มาเดินถึงนี่เสียงฟาดแม่มันเอา มันดีกว่า
ครับหมอ ไม่เล็กไม่เล็กเว้ย ไม่เล็กครับ พอได้
นี่แหละครับ หมอเขา
ค่อยๆออกมา
ถุงอยู่หลังพี่นี่ไง
ครับผม
ไม่ได้รูปเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้แหละนี่แหละตัวมันนี่แหละ
โอเค
ผมก็นึกว่าอะไรนี่ตรงนี้นี่
พี่ไม่ได้เก็บรูปเลยนะเมื่อกี้
ครับ เดี๋ยวเอาจากที่ พี่ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วเลยว่า
เอาเข้าเลยไปว่า
เอาเข้าเลยครับเอาเข้าเลยครับ
เอาเข้าเลยครับมา
ไม่มีอะไรไปเลยไปเลยไปเลย
เย่
โอเค
เราก็ยืนดูอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
โอเค
ผมรู้ว่ามีอะไรให้ส่องกันไปกันใหญ่เลย
ล็อกภาพอ่ะดูไปดูล็อกภาพ
ตีสนอกเนี่ย
มือออก
ถ้างูสิงจะไม่เหลือแต่เจอนะพวกงูสิงเขาจะหากินก่อน
มดว่ะ ไปดีกว่า
คือวิ่งกลับมือแต่เคยจะเดิมอย่างนี้ ไกลกันนะ สระก็รูหนูเยอะแยะเลย โอ้ ไม่ใช่แมว
19
ไม่ใช่แมว
เห่าพ่นพิษ
งูสิง
พ่นพิษไม่ใช่พ่นพิษ
พ่นพิษวะ
ไม่มีสันกลางหลัง
โอ้ยนี่งู
79 แถว
งูเห่า
แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไปด้วยดีกว่า ซึ่งมันจะเชื่อมโยงถึงเรื่องงูเห่าพ่นพิษของเราด้วย
ค่ะฮัลโหลค่ะ เงินเหรอ เอาเมื่อกี้หมอกำลังจะหาร้านข้าวแล้วตกลงยังไงจะให้ไปเลยเหรอ ได้ให้ไปที่ไหนอะ ไปบ้านเงินใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเจอกันไม่ต้องกินแล้วข้าวค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรครับหมอ
ชาวบ้านติดต่อมานะคะว่า มีการพบเจองูเห่าพ่นพิษคาดว่าเป็นงูเห่าพ่นพิษแล้วเขากำลังเฝ้ารูที่มันแอบซ่อนอยู่ก็เลยจะต้องไปจับตัวต้องสงสัยค่ะ
ไปตามตนบ แล้วดีๆกลับเยอะนะแถวนี้
ฮะ
กลับเยอะ
ระเบิด
กลับเยอะ
กลับเยอะเก็บข้าว รอหมอแป๊บนึงครับรอหมอแป๊บนึง
ไม่กลับแล้วเก็บข้าว
เฮลมิสดิว
ตอนนี้เราก็อยู่ในที่ที่มีรายงานว่าพบงู ที่คาดว่าจะเป็นงูเห่า เลื้อยเข้าหนีไปอยู่ในรูนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูชุ่มชื้นกว่าที่อื่น เนื่องจากมีน้ำ อยู่ตลอดเวลาเนาะ
คือถ้าเป็นงูเห่าพ่นพิษเนี่ยเป็นงูที่ต่างจากงูเห่าไทยตรงที่สามารถพ่นพิษได้ในระยะประมาณ 2 เมตรนะครับ เข้าสู่ดวงตาของศัตรูได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ลักษณะพิษเนี่ยในการพ่นเนี่ยจะเป็นละอองกระจายฟุ้ง ไปนะครับ คือเขาก็จะแม่นยำมาก แล้วก็ จะพยายามเลือกที่จะพ่นใส่ตา ตอนนี้คณะ ทำงานของเราก็มีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การจับหรือถุงที่ใช้ในการใส่ ทั้งนี้เนี่ย สาเหตุเหล่านี้ก็คือว่าเป็นวิธีการลดความขัดแย้งนะครับ ระหว่างมนุษย์กับงู ซึ่ง ไม่ให้จุดจบอยู่ที่การ ถึงกับชีวิตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่เคยมาขุดคราวก่อนในแถวนี้ป่ะครับ ไหน
นี่
อ๋อเนี่ยนะแต่คือไม่สังเกตก็เราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ เป็นแค่ปืนธรรมดา
เข้าไปนี้ วันนี้
นะฮะถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดีๆเราจะเห็นว่าเป็นรอย
โอ๊ตคุณบัง
บางๆมากเลยนะ
เงาหัวคุณเนี่ย เดี๋ยวไม่มีเงาหัว
นี่เห็นไหมฮะ
เข้ามา
นะครับโอ้เนี่ยมันเบามากเลยการสัมผัสของมันนะเนี่ย
ก็มันร้อนน่ะ
ใช่
เหมือนเราเหยียบพื้นร้อนๆก็คงไม่ชอบอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้งูที่พบ อยู่ในรูตรงนี้ แล้วก็พวกพี่ๆเขาบอกว่า เมื่อกี้มันโผล่หน้าขึ้นมา ตอนนี้ก็ กำลังขุดเปิดรูแล้วครับ
ไหน ผึ้งอยู่บนหัว
มีผึ้งอยู่ข้างบน ไม่เป็นไรเรามาดูงูกัน
ดิวไป
อ๋อจะเป็นรูปวง
ปักตรงจุกอะ
เนี่ยเข้าท่าเลย
ไม่ไปครั้ง
สองข้าง เลือกเอาจะเอาไหน
ตอนนี้เท่าที่เราเห็นจากเมื่อกี้ก็คือน่าจะเป็นงูเห่ากลุ่มงูพ่นพิษนะครับ ได้แล้ว โอเค ระวัง หน้าระวังตากันด้วยนะครับ
ปวดตู้เย็น พวกดาวห้าด้วย บัดดุลดใด
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวัง กลับไหม
แล้ว
รอไหม
งูเห่าแถวนี้ ส่วนมากจะ พบเป็นงูเห่าที่พ่นพิษ เป็นส่วนมากจะเป็นรูป ตัวยูมากกว่า มันเยอะอ่ะ แล้วก็ ส่วนมากจะเจอ ในช่วง กลางวัน กลางคืนส่วนมากไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่งูเห่ากลางวันเนี่ยจะเจอเยอะ
เคยมีใครโดนพ่นพิษใครยังไงบ้างฮะหรือสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้มีไหมครับ
มีอยู่เคยมีอยู่พ่นเข้าตา
อะไรครับ อะไร
ไก่ ที่เขาตามมาเราไปดักเอาไปคั่วตอนมัน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับได้สอบไปเลย ไป
ออกนู้นแล้วนู้นแล้ว
จริง
ฝั่งนู้นแล้วน่ะ
เอาไก่
โอ้มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ไก่อะไรเอ่ย
ดูจากลักษณะเป็นไก่พม่าตัวผู้ครับไม่ใช่ไก่ป่า นะครับ คุณหมอได้งู ครูได้ไก่ครับ
เดี๋ยวเราก็จะ มาลองนะครับพยายามบันทึกภาพดูนะครับตอนที่เจ้างูเห่าพ่นพิษเนี่ยพ่นพิษออกมาว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับเดี๋ยวการบันทึกภาพตรงนี้นะครับก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับผู้มีประสบการณ์จากสถานเสาวภาสภากาชาดไทย นะครับอย่าทำตามที่บ้านนะครับมีสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บจากการพ่นพิษได้แน่ๆเลยลองดูกัน
เดี๋ยวรอบนะอยู่ป่ะ
หมดแล้วพี่ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าลองสังเกตที่ แว่นนะครับของคุณหมอนะครับ เต็มไปด้วยน้ำพิษนะครับ ที่เจ้างูนะครับพ่นพิษใส่ตา ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับ อันตรายพอสมควรเลย เอาละ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะว่า การพ่นพิษมันจะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวค่อย พ่นละ ได้ไหม
ตัวที่สองไม่ได้ตามข้อตกลงว่า
ก็เหลืออีก4ตัวไง ก็เหลืออีก4ตัวไงเล่า
ไม่น่าขุดใหญ่เลย